ผู้บริโภคบ้านเราต้องบอกเลยนะครับว่าความต้องการเนี่ยไม่เหมือนใครในโลกนะครับ ที่หลังก็บอกอีกว่าถ้าไม่ขายหรือไม่ต้องเอามาแสดงนะ ผมเลยคลิกเลยนะอ๋อนี่คือความต้องการของคนไทยหรือว่าคนจีนที่อยู่ในประเทศไทยส่วนใหญ่ คือเห็นแล้วอยากซื้อต้องซื้อได้ ผมก็เลยยึดหลักนี้มาตลอดนะครับว่างานของเราเนี่ยเป็นงาน business to customer คือลักษณะจัดงานแบบ B2B เนี่ยนะครับก็คือ business to business เนี่ย มันเป็นการจัดแบบเป็นวิชาการนะครับคือเวลาเขามีของที่เป็น ความคิดเนี่ยเขาจะเอามาแสดงแล้วก็มาดูความต้องการของคนว่าสนใจอยากได้อะไรไหมถ้าอยากได้เขาจะเอามาทำเป็นต้นแบบ แล้วก็ผลิตจริงผู้บริโภคคือมาดูมาเห็นของใหม่อะไรต่างๆเนี่ยแต่ซื้อไม่ได้คือถ้าอยากซื้อเนี่ยจะต้องกลับไปเมืองตัวเอง เพื่อที่จะไปสั่งหรือรอให้ dealer หรือ distributor เนี่ยสั่งมาถึงจะซื้อได้เมื่อเป็นอย่างนั้นเนี่ยมันก็เป็นการจัดงานระหว่าง business to business คนที่ทำธุรกิจอย่างนี้อยากจะให้คนมาร่วมแบบนี้เข้าหุ้นกันก็ไปจัดงานแบบนี้แล้วก็มีคนมาสนใจอยากจะเข้าหุ้นอยากจะเอาไปที่ประเทศตัวเองอะไรแบบนี้นั่นคือการจัดงานแบบ B2B ซึ่งฝรั่งเมื่อก่อนนิยมมากครับ ผู้บริโภคบ้านเราต้องบอกเลยนะครับว่าความต้องการเนี่ยไม่เหมือนใครในโลกนะครับคนไทยนี่เห็นอะไรอยากซื้อต้องซื้อได้เลยนะครับผมเคยจัดงานครั้งหนึ่งที่มาบุญครองมี อาแปะคนหนึ่งในงานเราเนี่ยบังเอิญครั้งนั้นมีรถแนวคิดคันหนึ่งที่เอามาแสดงในงานด้วยอาแปะคนนี้เนี่ยถามผมนะครับว่า รถคันนี้เขาขายเท่าไหร่ผมก็ต้องอธิบายให้ท่านฟังบอกว่าคือรถคันนี้เนี่ยมันเป็นรถแนวคิดครับแกก็ทำหน้างงๆมันแนวคิดมันคืออะไรนะครับผมก็อธิบายต่อว่ารถแนวคิดเนี่ยเขาอาจจะใช้เงินพัฒนาขึ้นมาเนี่ยเป็นร้อยร้อยล้านเลยนะครับแต่เขาไม่ขายครับคือเขาเอาเป็นแนวคิดเพื่อจะดูว่าคนสนใจไหมและอยากซื้อไหมถ้าอยากซื้ออยากสนใจเขาก็จะทำออกมา อาแป๊ะก็บอกว่าที่หลังก็บอกอีกว่าถ้าไม่ขายหรือไม่ต้องเอามาแสดงนะ ผมเลยคลิกเลยนะอ๋อนี่คือความต้องการของคนไทยหรือว่าคนจีนที่อยู่ในประเทศไทยส่วนใหญ่ คือเห็นแล้วอยากซื้อต้องซื้อได้ ผมก็เลยยึดหลักนี้มาตลอดนะครับว่างานของเราเนี่ยเป็นงาน business to customer ซึ่งฝรั่งตอนแรกๆเนี่ยมาเห็นงานเราเนี่ยก็จะเดินดูสักพักหนึ่งก็เหมือนมาปรารภนะฮะว่างานยูก็คืองานขายของทั่วๆไปอะนะแต่ถ้าเป็นอย่างประเทศไอเนี่ยเราจัดแบบนี้เนี่ยเราจัดแบบยิ่งใหญ่คือเป็นการจัดแบบ B2B อันนี้ก็เป็นความคิดที่มันอาจจะต่างกันแต่เราก็ยึดถือวิธี B2C ของเรามาตลอดครับ คืองานที่เขาจัดที่เยอรมันเนี่ยนะครับครั้งนี้เป็นครั้งที่2ที่เขามาจัดที่มิวนิกนะครับทางเมืองมิวนิกก็บอกโอ้ happy มากเลยเพราะว่าทางมิวนิกเนี่ยในประมาณเดือนตุลาเนี่ยเขาจะมี beer festival ซึ่งเขาจะอยู่แถวๆเดือนตุลาคม แต่คนก็จะเริ่มไปเที่ยวกันตั้งแต่ประมาณกลางเดือนกันยาอะไรต่างๆก็เริ่มไปแล้วเนี่ยเขาก็มีความรู้สึกว่าเขาเนี่ยจะได้สองทางเลยก็คือคนที่จะมาดูงานแสดงยานยนต์เนี่ยนะครับกับอีกประเภทหนึ่งคือมาเพื่อจะมาดื่มเบียร์มันก็เลยเป็นสองเทศกาลที่เขาเอามาผนวกกันเราก็ไปดูนะครับเห็นเลยนะครับว่า ไอ้ลักษณะ B2B ของเขาเนี่ยยังมีอยู่นะครับแต่ลดขนาดลงเยอะเลย B2B ก็คือการสัมมนาการให้บริษัทที่มีของที่ขายเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจไฟฟ้าหรืออะไรของใหม่นี่นะครับต้องการที่จะหา partner หาผู้ร่วมลงทุนหรืออะไรก็ตามมาออกงานนะครับมันมี hall ทั้งหมดที่จัดเรื่องแบบนี้เนี่ยแค่3 hall ในทั้งหมด18 hall ที่เขามีแค่1ใน6เท่านั้นเองเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เห็นได้เลยว่าเขายังไม่เลิก B2B นะครับแต่น้อยลงอย่างเห็นได้ชัดอีกอันหนึ่งที่เขาเสริมเข้ามาก็คือ B2C
คนที่มาดูเนี่ยมาซื้อของได้ด้วย มาทดลองรถได้ด้วย แล้วก็มาจองรถซื้อรถในงานได้
คนที่มาเทศกาลก่อนเวลาก็มาดูรถยนต์คนที่มาดูรถยนต์อ้าวเห็นเบียร์จะถึงแล้วรอนิดนึงก็ไปทานเบียร์ มันเป็นอะไรที่มันหนุนกันส่งเสริมกัน ลักษณะของ B2C ของเขาก็เกิดขึ้น แล้วก็ผู้จัดเนี่ยนะครับ เชื่อไหมครับมีสนามให้เด็กทดลองขับอันนี้เป็นครั้งแรกของเขาเลยนะครับแต่ของเราเนี่ยเราจัดมา15 ปีแล้ว เรามีให้เด็กมาเรียนรู้กฎจราจรและมีตำรวจมาด้วยนะครับเพื่อให้เด็กรู้ว่าตำรวจไม่ใช่ของน่ากลัวเขาเป็นผู้รักษากฎหมายเขาเป็นคนดูแลเรื่องกฎเกณฑ์อะไรต่างๆเนี่ยซึ่งตอนนี้มิวนิกให้เด็กเหมือนกันแต่ไม่ได้มาขับรถไฟฟ้าแบบเรานะครับ ขี่จักรยาน <laughs> นี่ก็เป็นการเริ่มต้นของเขาในธุรกิจ B2C นะครับเนี่ยอันนี้ต้องบอกในลักษณะเหมือนเราเป็นผู้จัดงานคนไทยนะเราขอวิจารณ์กลับว่าฝรั่งทำได้น่ารักทีเดียวครับ สำหรับผู้บริโภคไทยสิ่งที่อยู่ในใจก็คือเห็นอะไรอยากซื้อต้องซื้อได้ตรงนี้เนี่ยพอเราจัดงาน B2C เนี่ยผมว่ามันตรงลักษณะเลยและสิ่งที่เราเน้นอีก 2-3 เรื่องนะครับในการจัดงานของเราก็คือเราต้องการให้ครอบครัวเนี่ยมากันเป็นทั้งครอบครัวเลยเพราะเวลามาทั้งครอบครัวการตกลงใจการตัดสินใจซื้อมันง่ายคุยกับภรรยาภรรยาก็เห็นอยู่ด้วยลูกก็สามารถเข้าไปดูในรถได้อะไรต่างๆเนี่ย ตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นอะไรที่เราสนับสนุนให้ทำอยู่แล้วนะครับแล้วมันก็ได้เกิดขึ้นในงานเราอยู่เป็นประจำเรามีการให้พริตตี้ต้องแต่งไม่โป๊ นะครับเพื่อจะดึงให้ คุณผู้ชายเนี่ยกล้าพาคุณผู้หญิงมาดูและเมื่อมาดูเสร็จเนี่ยการตัดสินใจมันจะง่ายซึ่งได้ผล แล้วก็ครอบครัวมาในงานเราเนี่ยเยอะขึ้นอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องเสียงคนไทยเรามักจะนิยมใช้เสียงเรียกคนเราอยากจะมีอะไรแสดงให้เขาเห็นเนี่ยเราจะทำเสียงดังๆก่อนและคนไทยก็จะตื่น แล้วก็มามุงดูกันเต็มไปหมดเลย แต่เราค้นพบว่าการมุงดูของคนไทยเนี่ยถ้าเกี่ยวข้องกับเรื่องการซื้อของเนี่ยมุงดูแต่ไม่ซื้อเราก็เลยมีการกำหนดว่าต้องใช้เสียงได้ไม่เกินเท่าไหร่จุดเหล่านี้ก็เป็นจุดที่เราคิดว่าเราดึงดู ให้คนที่มาทั้งครอบครัวเนี่ยอยากมา แล้วก็เมื่อมาแล้วการซื้อขายของก็จะเป็นไปอย่างสะดวกขึ้นครับ